ครับผมมื้อนี้เฮาก็มาใส่เบ็ดนะครับบ่ได้ไปเก็บเห็ดนะครับผม มากับพานบิวคือเก่าครับนี่ครับเบ็ดเฮามีจักหลังครับนี่
มีห้าสิบครับ
ห้าสิบครับพานบิวว่าห้าสิบหลังครับมาใส่นี่นะครับ ลองเบิ่งครับนี่เงี้ยหัวครับผม ติดตามกันเลยครับมา ลงไปเลยครับหลังแรกนี่ครับ ลงขางโอ่งไปนี่ครับ
เดี๋ยวครับหาบุญเบ็ดอีกเลย
ลงไปเลยครับนี่ลงไปนี่นะครับ
นี่ครับดังนี้
ปล่อยหน่อยปล่อยหน่อยก่อนนะครับ เข้าไปใส่หลังไม้ก่อนครับเข้ากันลงไปเลยครับ
ดังแรก
หลังแรกให้ ผ่านเบี่ยวใส่ก่อนครับนี่ ใส่แล้วครับ เพิ่งครับวิธีการปักหัวปักหมงได้ครับ
ปักนี่ครับ
ปักหางมาครับ นะครับปักครับผม ใส่ให้มันลอยน้ำมาครับนี่ข้างใน
ว่ายน้ำครับ
ลอยน้ำดิงๆมาครับ โอ้ยคือเสียบรวมเลยครับ
เนี่ย
โอ้บิดเบอร์อะไรนี่
อุ้ย เวอร์สิบเอ็ดครับ
โอเคครับผม ไปเลยครับผมต่อไปครับ
ไปครับ
หลังที่สองครับ โอ้อันนี้ยังหัวคือเก่าอยู่ครับมันเป็นขาแล้วมันบ่กินนะครับผมบริบอกดินี่ นี่ถ้ามันเป็นขาแล้วมันบ่กินครับ โอเคครับผม ติดตามไปเรื่อยๆครับ
ไม่ใช่ว่า
ไปไป
ไม่จุ่มเลย
มาดูโอเคครับผม ติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมฉีใส่ต่อไปครับ ไปแล้วครับผ่านเดียวไปทางไหนแล้ว
สายไม่ใช่อย่างนี้
โอ้เป็ดเบอร์หน่อยครับโอเคครับ อันนี้ผมฉีใส่ร่องมือนะครับผม วัดดวงครับน้องครับวัดดวงครับ ผ่านเบียวครับ พูดละฟังทางครับ นี่ครับ จับมาแบบใส่เงาหางมันปั๊บนะครับ ไปเลยครับมันจะไปคือธรรมศาสตร์เลยครับ โอ้ไปแต่ไปเนาะขั้นเบ็ด นี่ครับผม โอเคครับผมใส่ไว้นี่ครับ ต่อไปเอาครับนี่ครับผมใส่ไว้นี่เนาะ พันบิดใส่ใช่ครับคือว่าใส่ตรงคำกันครับวัดดวงเลยครับนี่
นี่ครับ
ตรงนี้ครับหมอบ่หมอเอา โอ้ น้ำเลือกป่าใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นว่า มีแต่ปลาเข็งยังมือเช้าครับ
ป่านี่ครับ
พุ่นนะครับผมสิไปใส่ทางหลังพุ่นเด้อ เดี๋ยวไปพาครับผมสิแย่งให้เบิ่ง พุ่นนะครับพุ่นทางไฟผมแย่งไปพุ่นละครับผม
มาเบิ่งวิธีการเสียบครับ
วิธีการเสียบครับ เดี๋ยวพาครับไม่เห็นเสียบเงาหางนะครับผม โอเคครับ โอ้ย เพิ่นพันเบียวใส่ใส่แต่หัวมีขานะครับ ผมบงงุ่มเด้อครับเด้อ ใส่ไปแล้วครับ บางคนแรกนี่น้ำหากันอยู่ครับผมค่าไถหน้าอยู่ ไปเตะบอลเฉยครับผม
เสียบไปเลยครับ
โอ้เจ็บเลยปะนี่
ได้แล้วครับได้แล้ว
นี่แหละครับผม โอเคครับ ติดตามต่อไปครับผม เดี๋ยวติดตามครับมันจะคำแล้วครับผมต้องใส่แล้วครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมใส่เลยนะครับผม
เอาเลย
นี่ไป โอเคมันปะ
โอเคแล้ว
โอเคนะครับโอเคครับ ตอนนี้เขาก็ ค่อยๆย่างค่อยๆครับ ตอนนี้ฮัดให้มือกล้องไหมครับ มือกล้องอาชีพยันเออผู้ซอยผมผู้เก็บเห็นนั่น มากอะไรครับยังมาขึ้น ตอนนี้ให้ผ่านวิวมามาน้ำผ่านวิวสิเนาะ นี่ครับถือสีหลังเนาะ เบ็ดเท่าจากหลังครับประมาณจากหลัง
ประมาณห้าสิบครับ
เบิ่งหัวครับ สงสัยเขาจะได้เอาไปไปโมกกินนะ เขาบ่ได้ป่าครับเคียบเสียบครับผมสิผมเสียบใช่ตรงนี้ละ ประมาณที่สี่ห้าสิบบ่
แม่นครับ
ก็รอรุ่นนะครับผม หลังจากที่เขาแล้วมาล่องใส่เบ็ดครั้งแรกของปีนะครับ หมื่น โอ้ย หัวกับบดินครับ
เออไฟออกจากตัวหัว
โอเคครับผม ไม่เห็นครับเพิ่งดูครับการตะบริตายหัวเลย โอเคครับ เคล็ดลับผมครับ โอเคครับผมจะใส่อีกหลังนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ให้น้องให้ผ้าบิวใส่ครับ มาเรื่อยๆครับ เพิ่งทำรี่เลยครับ หกไว้ปลากระมวลมากพวกมันครับ มันก็จะมีข้องที่เป็นข้องหนูนี่ครับผม อันนี้มันของเงินผ่านวิวเส้นมึง
แม่นครับขึ้นครับ
มา ใส่ยามกันเลยครับผม มาขึ้นเพิ่นว่าเพิ่นใส่ไว้นะครับเพิ่นมามือนี้ผมเลยว่า มาน้ำนองก็ได้ ลองเบิ่งครับผม กับบรรยากาศ บ้านบ้านของเราครับผมที่ได้บ่ได้ครับ แต่ว่าหวกวิขาผมบ่แนะนำใส่เด้อครับสำหรับผมดอกว่าแล้วแต่ผู้อื่นสิเป็นจั่งใดนะครับหวกวิขาถ้าเกิดว่ามันขาใหญ่แล้วนะ มันสิบ่ค่อยดิ้นครับ คันเราเสียบหางมันปุ๊บมันสิบ่ค่อยดิ้นเลย คันหวกมันบ่มีขามันสิดิ้นออกจากเบ็ดครับ เอาติดตามครับ สิได้มกหวกหรือสิได้มกป่ามื้อนี้ โอเคครับเดี๋ยวสองลังครับให้น้องเขาเรียกใส่เอาครับ มาครับมีสายให้ไปนี่
ไป
ค่อยๆถือไปครับมันยังบ่วินไปห่อใส่ครับนี่
นี่ครับฮอดนี่
ว้าเอาเอาที่เด็ดดูครับ นี่ละนี่ละ นี่ละมองที่เด็ดนะ ครับนั่นท่างหน้ามองไอ้ว่า ไปแล้วครับ เบ็ดประมาณเบ็ดเท่าประมาณสี่สิบนะครับ บ่ใส่หลายโอ้ไปถึงสี่สิบหรอกไอ้ว่า มันหน่อย
หักก็มี
มันหักประมาณเนาะสี่สิบเลยครับผม ขมิ้นเงี้ยอันใส่เดือนนะครับผมขี่กระเดียนเนาะ ใส่ข้างๆฟังเลยโอเคครับผม ข้ามเบียวใส่ไปแล้วครับ ไปตรงไหนอีกครับ ไปแล้วครับ ช่วงนี้โรงเรียนกะ ติดโควิดเขาหยุดโรงเรียนครับผม ช่วงนี้เห็ดบ่ออกกะพากันมาหากินครับ ก็บ่ไกลหน้าเฮาครับผม อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นหน้าพี่น้องเฮาเนาะครับ ลองมาใส่เบิ่งครับผมน้องมันมาใส่เมื่อคืนนั้นมา พอได้ปนอยู่ครับ หลังจากที่เฮา ไถหน้าสีดำนะครับผมมือสีดำหน้านะครับ เรียกว่าใส่เบ็ดลองเบิ่งกันหน้าว่ะ เพื่อได้ โอเคครับเอาคือขึ้นทั้งฟางจังครับ โอเคครับผม ไปเลยครับไปขิมหมานก่อนครับหวกเดียไรไปเนี่ยครับพ่อได้หมูกว่า โอเคครับผมติดตามนะครับตอนห้องว่ายามนะครับเดี๋ยวกระทิทายไปขึ้นไปทางบึงทางเขาใส่มาแล้วนะครับผม เป็นจะได้ปะครับพันเดียวคิดว่าเมื่อนี้
จะได้ปนครับ
โอเคครับผมเป็นจะได้ปนนะครับ ดูกันเลยครับว่าหลังของใบจีได้ไผขิมหมานกันนะครับผม โอเคครับติดตามเลยครับ โอเคครับ มาเลยครับหอดน้ำมายามนะครับผม ไปเบื้องหลังแรกเลยครับตามผมมาครับ เข้ากับมีมีอุปกรณ์เข้าครับ มีสอบนี่ครับผม ผมครับแล้วก็ได้เงียไหมครับ ไปครับ
นี่ครับ
จริงๆ
ขีตะลุยครับ
ที่จะรู้ ว่าบ้านผมวัน
ก็วันผมครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
ครับ มาเบิ้งครับหลังแรกที่ นี่ครับหลังแรกที่ คุยใช่ก่อนบาใช่ก่อน
นี่
ห้องเดียวใช่ครับ เราไม่เห็นเลยนี่
พูนอยู่ชื่อ
ดู ดูคือเก่าวะ มาเลยครับ จะกินแห้งเลยครับเข้ามาผม มันมีสองนี่ครับผม ยังที่เขา เหลือที่เราครับ หลังแรกครับ บางไอ้ที่ วัดถือครับต่อไปครับผม ถ้าสัญญาณเบื้องหลังของอย่างนี้นะครับ มาเลยครับ โอเคครับผมเตรียมที่สองมาแล้วครับนี่เห็นไหมครับท้ายมาจ้าๆเลยครับนี่ นี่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  โอ้โหเห็นไหม
นะครับเอาไฟออกครับ
นี่
โอ้โห
โอเคครับอันนี้ของผมครับเมื่อกี้ของขาเดียวครับของน้องครับ โอเคครับห้องเดียวขึ้นนี้นะครับผม น้ำไปตื่นเขาขึ้นครับถอยไปใช่ไหม ทึบเนี่ย โอ้โหปลาดุกครับ ล่ำดาบตัวนี้ ดูครับ งามบ่ครับนี่ กำข้อรีบโอเคครับปวดใส่ถุงนะครับผม เตรียมที่สองเขาครับ จึ๊บ โอ้กินเลือกไปมอนี่ เตรียมที่สองครับผม อึ๊บเรียบร้อยครับ สองแต้มครับผม โอเคครับตอนนี้เขาจะใส่เงี้ยขี้เดียนเนาะ เงี้ยขี้เดียนครับ สูตรผมครับสูตรผม สำหรับผมผู้เดียวครับ
ไฟออกครับ
ผมมักเสียบนี้ครับ เสียบเสียบ ก้อนหัวมันนะเสียบก้อนหัวใจครับ เสียบสามขดแล้วก็จงหางไว้ครับใส่มองไว้ครับมา ได้ครับไป นี่ นี่มองนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยว นี่ครับ มองไว้ครับได้มองไว้ นี่อยากจะเรียนนะครับ อย่างล่ะปลาครับปลาคอครับปลาคอครับเมื่อกี้นี่ มันหลุดแบบนี้ไม่ใช่ ปลาเลยครับเมื่อกี้ผมเห็นปลาดินครับแต่ว่าสอมห้องไว้ถือมาดิ เขาค่าดุนเบ็ดหลังเมื่อกี้ครับ การใส่เงี้ยขี้เดียนนี่ก็วิดพื้นจังหน่อยนะครับมันคือเงี้ยหัวดิ กันอีปูกันบักหอยจังหน่อย นี่ครับผม โอ้จริงๆเห็นปลาอยู่ทางนี้เลยครับเอาดูครับ เอามาแห้งเกินไปครับเมื่อกี้นี่ โอ้สงสัยจะเป็นแม่ปลาพวกนี้ครับนี่ นี่ปลาลูกคอกครับเป็นปลาลูกคอกน้อยครับผม โอเคครับได้พุทธโตแล้วครับผม สุดยอดครับมาเบิ้งครับผลงานเฮาครับ ได้พุทธโตแล้วครับ นี่ครับ สองแต้มครับผม โอเคครับติดตามหลังต่อไปเลยครับ มาครับผม ได้อีกหนึ่งแต้มครับ เอ้ยมันถือเข่าครับเราต้องปลด งาเข่าออกก่อน ของยังไป นี่ จึง ปนครับผม
ซ่อนปอกครับ
ซันป๊อกครับผม นี่ สวยครับ โอเคครับผม ถุงเงาครับ ใส่ถุงลงไปครับสามแต้มทั้งติดๆครับผมถือว่าหมานนะครับผม ซ้ำสิกินครับ บ่เป็นซ้ำสิกินนะครับนี่โอเคครับ ต่อไปเราก็จะใส่เงี้ยที่เขาครับ บัดนี้รอบนี้ลองใส่เงี้ยเดียนก็ต้องครับผม สิกันเลยครับผม โอเคครับ ในบรรยากาศครับเสียงเจ็ดเอียกเอียก ใส่ลงไปบนเก้านี่ครับ ยามเก้า กี่เดือนเท่ากับใช้ผมมาอันละ จะใส่มันบอลเมียร้อยครับกี่เดือน โอ้คือสูงแต่เอาเอาเลยครับ โอเคครับผม สามแต้มครับ สุดยอดครับ ไปครับ โอเคครับรอบแรกครับผม ถือว่าหมานพอสมควรครับได้จักแต้มครับนี่
ได้ หกแต้มครับ
หกแต้มครับ ปลา ปลาเบ็ดซี่ป่ะ ปลาซอมสองนะครับผม ถือว่าหมานนะครับเพราะมือนี้ ครับติดตามรอบต่อไปครับได้หกแต้มครับมือนี้ ถ้าหนูว่าได้หกแต้มครับหมานวะครับมือนี้ถือว่าหมานมือนี้
ถือว่ามาครับ
โอเคครับผมติดตามรอบต่อไปนะครับผม โอเคครับ ครับหลังจากเขาสียางขึ้นมามอไซค์ครับมืดบางหันครับ นี่ครับมอเตอร์ไซค์เขาจอดอยู่นี่ หลังที่เอาเงี้ยน้ำนองมาใส่ครับหนังหนึ่งครับอยู่นี่ ดึกๆอยู่เอ้าไปใช้เราบิว
นี่ฮะ
ถือบ่
นี่ครับ
ถืออยู่บ่
ทิ้งครับ
อ๋อฮะ
ทิ้งครับ
ปลาเข็งบ่ โอ้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งถึงเตรียมครับกินหัวครับ ใส่ถุงครับ เอาเงี้ยวะนี่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเงี้ยให้น้องกันนะครับเด้อ นี่ครับหัวเขา หัวกับบ่ทำความ บ่อันนั้นนะครับหัวบ่หมานเขาเอิ้นหัวโควิดเอ้า หัวกับบ่ดิ้น เป็นขา โอเคครับได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับเป็นเจ็ดนะครับผม รอติดตามรอบต่อไปเลยครับให้น้องใส่เงียแล้วครับ ตัดไปเลยนะครับผมติดตาม รอบอีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็จะพากันไปนอนนะครับผม โอเคครับ